สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการที่เขาชมรายการครับ นักล่าทีมขาลำน้ำเสียวใหญ่ครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ เดินทางมา เลาะเบิ่งทุ่งครับหาหญ้าหาหยังให้งัวให้ควายครับมาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาครับ มาพ้อควายหนูครับพกอาวุธมาเตรียมพร้อม ว่าสิเอา ให้ได้ครับบักจกบักจอบ เอาแหมาพร้อมครับ ตามขั้นตอนแล้วครับพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งครับ ว่า คิดอยากว่าหนูยามนี้มันสิมันเอาไปเนาะมากัดเขาอยู่ แถวนี้กินไปหลายแล้ววันนี้เฮาก็กินมันขึ้นมันก็หว่านแหใส่ หู้ไว้ก่อนครับ มาติดตามมั้งครับพี่น้องครับ ครับหว่านแหเรียบร้อยแล้วก็ หว่านแหใส่เด้ครับมันมีหูแปวหูหยังเรียบร้อยเฮาก็เลียบตีนแหเลยครับ บ้านพี่น้องเคยเฮ็ดจังซี่บ่ครับ เลียบตีนเลียบหยังมาแล้วว่าเลียวไว้ข้างหนึงครับจงไว้ข้างหนึงเฮากลกาว่ากลข้างหนึงมาแล้ว หนูตื่นพุ่งออกไปก็แล่นไปตำด่างคงยุงคงยุงก็คุบคอปับเลยครับ เบิ่งมันสิเป็นตามขั้นตอนบ่ครับ เดี๋ยวโจกก็เนียดลงเลยครับ นำลงนำลงเลยครับหูแป๋วหูเจียงอยู่เลยครับพี่น้องครับ ห้อยใหม่ๆครับห้อยเขาใหม่ๆห้อยนี่อยู่ครับ คนไปคนไปครับ พี่น้องเขามาแล้วเขามาติดตามนะครับ มาลุ้นซอยกันครับ ว่าเฮาสิหมานบ่หมานส่ำใดนะครับ มาเบิ่งครับติดตามครับเสียมโซเสียมส่งเข้าไปครับ ห้อยใหม่ๆครับดิ เป็น เอาฉี่เฟี้ยงเข้าไปบักหลายกัดหญ้าสดๆนี่ครับสงสัยต้องมีแท้ละแน่นอนนะครับ
แน่บ่ โอ้โอ้ เออ ลูก โอ้ยมีลูกมันดูสิว่ามีโตอยู่ติเหรอ ได้ลูกหนึงแล้วนี่ได้ลูกหนึงแล้วเลี้ยนออกมาป้องนี่ โอ้ตัวว่านี่เลี้ยนออกมานี่ พอ โอ้ โอ้ทักยันโอ้ เอาดึงไปใส่ ใส่เอาหนู แล้ว โอ้ แม่ไปทางไหนเนาะ เห็นแตะลูกว่ะ คนกับว่ามืออาชีพเลยครับ หนูแผงไงหนูแผงไงครับ ติดตามนะพี่น้องเดี๋ยวหาเมียมันกัน เมียมันขวดดันสู่คนอยู่ <laughs> แม่มันดันสู่คนไหม คนเข้าไปอย่างนี้อันนี้น้ำเลยไหม โอ้ย แผงไงครับ นี่มันเป็นลูกมัน แผงไงครับติดตามนะครับพี่น้องแม่มันอยู่ไหนนี่ น้ำหาเอาแม่มันกันครับเอา ลูกใส่ตรงแหล่ไปครับ ตรงแหล่ใส่ลูกใส่นี่ไว้กันครับได้มาเนี่ย โอ้หาติดตามเด้อพี่น้อง แม่มันยันทวนทวนเข้าไปนี่แหละคนน้ำครับ เห็นตาหางไวๆเข้าไปนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอาเลย โอ้ย โอ้ยบักใหญ่เลย เปียกเหมือนคน โอ้ย ตายตาย โอ้เสียดายครับ บักใหญ่เลย โอ้ย มันสิย่างอีกบ่เนาะนี่เนาะ โอ้ย โอ้ยรุ่นมั้งครับโอ้ยว่าน่าจะมีสองเท่าเก่า ปกติแล้วมันจะมีเป็นครู โอ้ย ติดตามพี่น้องโอ้เสียดายครับ เก่ามุนเรื่อยๆเลย เออ น้ำต่อครับน้ำต่อ โอ้ กันข้าตั้งตะกนอย่างเดียว สาวทวนทวนมันก็ตายายไปเลย ครับติดตามครับพี่น้องครับ
ครับคนไปคนมาก็ แม่ก็เต้นตายายออกก็ได้ลูกก็เป็นลูกเท้านะครับ รุ่นลูกก็ พองามๆนี่ครับ3 โตโลนี่ครับ โอ้ย เป็นตะมันอยู่เลยครับหลังกำลังขนเหลี่ยมปลาแม่เนี่ยเป็นหุ่นแรกแหละครับนี่ โอ้ยสิได้อ้อมได้พัดนะครับเปิดแรงนี่ครับ โอ้ยดวงดีอยู่ครับพี่น้อง เอ้ยจะได้กินขวดหนูแล้วครับมากินขวดหนูน้ำกันนะครับเด้อ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ ฤดูกาลหนึ่งก็หากินปูกินปลาหมดฤดู กินปูกินปลาแล้วก็ฮอดหน้าเกี่ยวข้าวหนูเริ่มมันเฮาก็หานะครับ ขึ้นชื่อว่าดักล่าล่าไปสู่อย่างสู่แนวนะครับ พี่น้องเข้ามา กดไลค์กดติดตามขอบคุณพี่น้องที่รับชมช่องนี้ครับ ช่วงนี้เอาตามวิถีชีวิตของชาวอีสานบ้านเฮา คักๆเลยครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทางลาวครับทาง อินโดนีเซียครับ นะครับได้หนูได้หยังแล้วเขาก็ ตัดหญ้าหาหญ้าไปครับ พี่น้องทางอินเดียทางไทยของเฮาครับ ที่เข้ารับชมท่านผู้ชมทุกคนทุกนี่นะครับ หาหญ้าหาหยังให้งัวให้ควายไป ได้สิกินผัดหนูอ่อมหนูแล้วครับ อีกจักหน่อยเฮาก็ตัดหญ้าพอแล้ว ไปยามรอบยามหยังแล้ว พี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งช่องนี้นะครับ กดไลค์กดติดตาม ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรงนะครับ เอาหนูไปเฮ็ดกินกันครับ คือสิได้ส่ำนี้แหละครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ